ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ channel รีวิวพระนะครับวันนี้นะครับพระที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วครับนะกับเหรียญรุ่นรวยชนะจนหลวงปู่หมุน ฐิตสีโลนะครับวัดบ้านจานนะจังหวัดศรีสะเกษนะครับนะพระมหาเถระผู้เป็นอมตะเถราจารย์ของเมืองไทยนะของจังหวัดศรีสะเกษนะผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักหลวงปู่หมุนนะใครที่เช่าบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนนะท่านก็จะหมุนเงินหมุนทองคล่องตัวนะครับวันนี้พระมาถึงผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะผมได้มาด้วยกันทั้งหมดสองลังนะครับในหนึ่งลังก็จะมีหนึ่งร้อยเหรียญหรือหนึ่งร้อยลุ้นนะครับลังที่หนึ่งนะที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้มีลูกค้าจองไปหมดเป็นที่เรียบร้อยส่วนลังที่สองน่าจะเหลือว่างอยู่ไม่เกิน ห้าหก ลุ้นประมาณนั้นนะครับเหลือประมาณห้าหรือหกลุ้นสุดท้ายนะครับก่อนอื่นขออนุญาตแกะรายการแถมยกลังให้ชมก่อนนะนี่คือรายการแถมยกลังนะเป็นรายการลุ้นนะลูกค้านะนะครับนะรวยชนะจนขอบนะสวยงามมากๆนะครับหลวงปู่หมุนของเรานะครับ ผมเชื่อว่านะครับไม่มีใครไม่รู้จักหลวงปู่หมุนครับเปิดขึ้นมาโอ้โห เนื้อเงินลงยาธงชาติโอ้โหอย่างงาม ครับ อุ้ยรายการแถมยกลังครับ อือหืออย่างสวยครับเลขนัมเบอร์สามสิบแปดครับ เป็นไงฮะ นี่ราคาลุ้นละสองร้อยนะครับนะแต่เหรียญนี้ขายให้ สองพัน ครับนะ เนื้อเงินแถมยกลังใครจะเอาฮะ สองพัน บาทครับนะมาปิดไปได้เลยครับนะฮะโอเคฮะก่อนอื่นขออนุญาตนะครับเรามาดูรายการลุ้นในลังกันก่อนครับนะโอ้ยเขาแพ็คมาดีนะลูกค้านะ นะครับต้องชื่นชมผู้สร้างนะฮะทางวัดเลยนะครับวัตถุประสงค์ในการจะสร้างดีดีนะครับต้องบอกก่อนว่านำปัจจัยทั้งหมดนะครับนะต้องชื่นชมท่านเจ้าวาดด้วยนะครับนำปัจจัยทั้งหมดนะฮะไปทำนุบำรุงนะร่วมก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆภายในวัดบ้านจานและนะครับนำปัจจัยอีกส่วนหนึ่งนะครับไปช่วยเหลือคนยากไร้นะและเด็กด้อยโอกาสนะด้อยโอกาสทางการศึกษาให้เขาได้มีคุณภาพชีวิตทางการศึกษาที่ดีขึ้นนะซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ที่นะผม ผมชอบใจนะต้องบอกอย่างนี้นะครับนะ อ่ะนะครับเปิดรายการลุ้นให้ท่านชมกันรุ่นนี้เขาบอกว่าไม่มีการ การันตีนะครับนะครับก็คือเราจะลุ้นกันนะครับ ลุ้นกันนะครับไม่ได้การันตีนะครับ อ่ะนะครับไม่มีการมัดยางไม่มีการทำตำหนิมานะลูกค้านะ เขาจะคละมานะครับ เนื้อเงินเนื้อนวะทุกเนื้อคละกันมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะลังนะครับแล้วก็ คละเนื้อเลยนะครับนะเพื่อความชัดเจนนะครับในการเช่าหานะครับวัตถุมงคลนะครับอยู่ที่ว่าดวงใครนะใครดวงดีก็ได้เนื้อเงินไปนะ ก็เก็บเอาพุทธคุณนะได้หมดนะลูกค้านะก็เปิดแบ่งปันเพียงรุ่นละสองร้อยบาทนะครับพระสวยแบบนี้นะครับราคาสองร้อยนะครับนะ นี่นะครับนะครับผมขออนุญาตนะลูกค้านะขออนุญาตไม่แปะหมายเลข number นะครับขออนุญาตหยิบสุ่มให้เลยเนื่องจากว่าวันนี้พัสดุเยอะแล้วก็หลวงปู่หมุนนะฮะมีด้วยกันทั้งหมดสองลังนะครับผมขออนุญาตนะครับไม่แปะหมายเลข number นะลูกค้านะ อ่ะนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตแกะคละเข้าด้วยกันทั้งสองลังเลยดีกว่าลูกค้าเนาะเพื่อความ ชัดเจนนะลูกค้าขออนุญาตคละเข้าด้วยกันทั้งสองลังเลยจะเป็นสองร้อยลุ้นนะครับอ่ะนี่คือรายการแถมยกลังอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูก่อนนะครับลูกค้า นะฮะนี่คือเนื้อเงินแถมยกลังนะครับเป็นเนื้อเงินลงยาธงชาติเหรียญนี้เลข number สี่หนึ่งครับใครอยากได้เอาไป สองพัน บาทครับนะฮะหลวงปู่หมุนรวยชนะจนขอบสวยๆแบบนี้นะครับนะฮะใครอยากได้ผมขอ สองพัน บาทเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตทำการคละไปด้วยกันเลยนะลูกค้านะอ่ะเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่นะครับเคลียร์โต๊ะก่อนนะครับ นะฮะโอเคนะครับนี่คือลังที่สองขออนุญาตนะครับทำการแกะแล้วก็คละไปด้วยกันเลยเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตส่งไปพร้อมกันเลยนะคละไปเลยนะครับเปิดลังเลยนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับต้องทำการคละนะครับนะลูกค้านะ นะลูกค้าชัดเจนนะครับนี่นะ ไม่มีการทำตำหนิเนื้อเงินนะครับนะท่านไปลุ้นกันเอานะครับอ่ะขออนุญาตคละเลยนี่นะลูกค้านะ คละเข้าด้วยกันเลยครับสองร้อยเหรียญสองร้อยเบอร์สองร้อยลุ้นนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ชมด้วยนะลูกค้านะ โอ้โหวันนี้เยอะมากๆครับ อ่ะคละเข้าด้วยกันเลยนะครับ นี่นะลูกค้านะสองร้อยลุ้นตรงท่านหน้าท่านนี้นะครับ คละเข้าด้วยกันเลยนะครับชัดเจนนะครับนะลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับมีสิทธิ์ทุกคนนะได้ลุ้นเนื้อเงินนะเพราะว่าทางผู้จัดสร้างนะลักษณะการจัดสร้างคือเขาจะไม่ได้การันตีนะครับก็คือเขาจะคละกันมานะครับบางลังก็มีเนื้อเงินหลายเหรียญบางลังก็มีสองเหรียญสามเหรียญบางลังมีถึงสิบเหรียญนะครับเขาคละกันมานะครับ เนื้อเงินเนื้อนวะนะครับมีทุกเหรียญอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะชัดเจนนะลูกค้านะ ชัดเจนนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้ชมนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างสักหนึ่งลุ้นครับมา หยิบกล่องนี้เลยนะครับกล่องที่อยู่บนสุดนะครับ ขออนุญาตแกะให้ชมเป็นตัวอย่างเลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูรายการลุ้นว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับอ่ะลูกค้าครับมาดูครับ แต่แต่โอ้โหเนื้อทองทิพย์ครับ ทองทิพย์หรือทองฝาบาทอู้ยรวยชนะจนขอบลูกค้า เห็นไหมครับ สวยงามมากครับ รวยชนะจนขอบแบบนี้นะครับ ขอบแบบนี้ท่านเห็นเจริญพรสามหลวงพ่อทองไหมท่านเห็นเจริญพรสามหลวงปู่จือไหมอีกไม่นานจะมีเจริญพรขอบแบบนี้อามีชนะจนขอบแบบนี้ของหลวงปู่จือออกมาเช่นกันนะท่านรอรับได้เลยนะครับ เหรียญนี้เลข number นะครับ หนึ่งเจ็ดสองห้านะครับเหรียญนี้นะครับสวยๆเลย เป็นเนื้อทองทิพย์โอ้โหอย่างสวยนะลูกค้านะโอเคนะครับนะผมขออนุญาตนะครับไปทำการแยกพัสดุนะครับแล้วก็จะจัดส่งให้ลูกค้าทุกท่านภายในวันนี้นะครับโอเคนะครับนะผมจะขออนุญาตนะครับไม่แปะหมายเลข number เนื่องจากว่าวันนี้พระค่อนข้างเยอะนะผมเกรงว่าหากทำการแปะหมายเลข number แล้วจะจะส่งไม่ทันนะครับขออนุญาตส่งให้วันนี้เลยนะครับนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ